แล้วมันออกบ่อยแค่ไหน
ปีนึงก็ออกครั้งหนึ่ง นั้นน่ะบางทีมันก็ออกนอกฤดูบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่เยอะ
ค่ะ
ก็ลูกเล็กๆก็ไม่ได้เก็บไป
อันนี้ก็คือเป็นแบบมะกรูด
อืม
ไม่เคยเห็นต้นมะกรูดใหญ่ขนาดนี้
ธรรมดาใหญ่กว่านี้อีกนะ
เพราะว่าที่บ้านมันก็จะเหมือนเราปลูกมันก็จะแบบต้นเท่าหัวเราแค่นี้แต่นี่มัน
อืมอันนั้นเขาเก็บใบกินบ่อยมันก็ไม่ค่อยโต
แม่ แต่ว่า มีแค่ ต้นนั้น ต้นมะกรูดที่สูงมาก ซึ่งปกติมันไม่ได้แบบสูงแบบนี้อ่ะเนาะ
คุมไปหมด
ค่ะ ก็คือมันก็เทวดาเลี้ยง
อืม เราก็ให้ผลมันกินมั่ง
ก็ปลอดสารจริงๆนะของคุณลุงเนี่ยปลอดสาร
เพราะเราก็กินใบมันอยู่ในนี้แหละบางทีก็เอามาหมักผมเองมั่ง
ยาเลย
ใช่
เวลานั่นก็ใส่กระโจมแล้วก็สูดเข้าไปอ่ะ
สูดลมหายใจนะ
ค่ะ
ขายดีมากเลยนะต้องตัดยันยอดเลยใบอ่อนมันอ่ะ
คนโบราณเรานะ
อ่าเออ
แล้วลูกมันขายเกลี้ยงเลยลูกเล็กลูกน้อยขายหมดเลย
เรามาขอซื้อเขาจ้ะ
อ่ะแล้วปีหนึ่งมันได้ประมาณกี่โลเหรอคะที่คุณลุงปลูก
โอ้ไม่ได้นับหรอก
ก็เยอะ
ขายเรื่อยไป
อ่า
ขายมั่งแจกมั่งไอ้ลูกเล็กๆก็เอาไปให้คนที่ตำน้ำพริกก็ให้เขาไปเลย
ดีจัง ชะลอ
แต่แถวนี้เขาก็เรียกบัง
ชะลอเกิดหอ
อ่า
เด็กแล้วเขาก็ไปหากิน
พะโล้เกิด
ปกติมันออกเดือนไหนถึงเดือนไหนล่ะคะมะกรูด
ข้างนอก
ไม่เคยไอ้นั่นเลยนะเนี่ยมันออกมาเก็บมาก็ประมาณจะ2 เดือนนะที่ไปส่งเขาน่ะ
อืม
มันก็ไม่นานหรอก
แต่เหมือนช่วงหน้าร้อนมันจะแรงมันจะขาดใช่ไหม
เวลาได้ฝนใหม่นั่นแหละได้ฝนเมษานะมันก็จะออกดอกแล้ว
อ๋อ